นิ่งๆมากนะครับดู frame rate ดีมากครับท่านผู้ชม ดูดิ โอ้โห นี่มือถือราคา 4,990 บาทเลยนี่ หรือว่าราคา 5,000 กว่าบาทเลยนี่ ทำไมมัน frame rate มันดีขนาดนี้นะฮะ เอาละฮะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Tech Hangout ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมแอดมินแม็กนะฮะ วันนี้ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการทำคลิปทดสอบเล่นเกมบนสมาร์ทโฟนครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่เราจะนำมาทดสอบในคลิปนี้เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์ ASUS นะครับ อย่างในรุ่นนี้เลยฮะ zenfone Max M2 นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับ ว่าถ้าผมนำ zenfone Max M2 ไปทดสอบเล่นเกมผลที่ได้จะเป็นยังไง ก่อนชมเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเราไปชมกันเลย Let's go
ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากกดติดตาม และก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการทดสอบเล่นเกมบน zenfone Max M2 รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทราบสเปคกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับ zenfone Max M2 รุ่นนี้ครับ มาพร้อมกับ CPU Snapdragon 632 นะครับผม RAM 4 GB มาพร้อมแบตเตอรี่นะครับผมความจุ 4,000 มิลลิแอมป์ด้วย แล้วก็ zenfone Max M2 เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ได้ใช้ชิปเซ็ตนะครับผมประมวลผลอย่าง Qualcomm Snapdragon 632 ด้วยนะครับ เพราะว่าค่ายอื่นเนี่ยยังไม่มีนะครับ zenfone เป็นค่ายแรกที่ได้ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 632 รุ่นนี้นะครับ ในส่วนของสเปคเต็มๆแล้วก็ราคาเดี๋ยวไงผมจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับ ทางด้านขวาก็สามารถชมกันได้เลยนะครับสำหรับคะแนน AnTuTu นะครับผมตอนที่ผมทดสอบตอนแรกเนี่ยทำคะแนนได้อยู่ประมาณ 110,000 นะครับ แต่ว่าพอครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับมันอัปเดตระบบ แล้วก็มันไม่สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชัน AnTuTu 3D เนี่ยมาทดสอบได้ เดี๋ยวยังไงผมทดสอบให้เสร็จแล้วผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ แต่คะแนนประมาณเนี่ยจะอยู่ประมาณ 110,000 นะครับผมหรือว่า 100,000 ประมาณนี้นะ การรองรับการทัชสกรีนครับรุ่นนี้นะครับผมก็รองรับการทัชสกรีนทั้งหมด 10 จุดด้วยนะฮะท่านผู้ชมเรื่องของการทัชสกรีนเนี่ยก็ไม่มีอาการเพี้ยนเลยนะครับหรือว่าอาการแบบทัชรวน อันนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ครับผมใส่มาให้ครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น gyroscope อะไรก็ใส่มาให้ครบเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่านะครับว่าถ้าเรานำ zenfone Max M2 รุ่นนี้ไปทดสอบเล่นเกมผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไงสำหรับเกมแรกเลยนะครับที่ผมเลือกมาทดสอบเล่นบนเครื่อง zenfone Max M2 รุ่นนี้ครับก็คือเกม Garena Free Fire นั่นเองนะฮะ วิธีการตั้งค่าก่อนที่ผมเข้ามาเนี่ยนะครับผมตั้งค่าภาพเป็นระดับขั้นสูงนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่า CPU Snapdragon 632 เนี่ยที่เขาบอกว่าแรงกว่าตัว Snapdragon 636 นะครับในเรื่องของ GPU ถ้าเปิดภาพ frame rate ขั้นสูงเนี่ยมันจะเล่นได้ลื่นประมาณไหนนะครับเห็นเขาบอกว่ามันลื่นกว่าตัว Zenfone Max M1 นะแล้วตอนนี้ผมลงอะไรนี่ ผมเริ่มเล่นตอนประมาณ 5:07 น.นะครับแบตเตอรี่ตอนนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 95% นะครับ ส่วนอุณหภูมิภายนอกนะครับตอนนี้ก็ อยู่ราวๆประมาณ 38 องศานะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาชมกันดีกว่านะว่าถ้าเราเล่นเกมต่อเนื่องเนี่ยมันจะกินแบตประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่แน่นอนครับเรื่องของราคารุ่นนี้ก็เปิดราคามาดีเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะใครที่แบบอยากจะได้จริงๆดูคลิปของผมแล้วเนี่ยอย่าลืมไปจองนะครับผมที่ Shopee นะฮะจะได้รับส่วนลดสูงสุด500 บาทด้วยนะครับรุ่นนี้ก็จะเหลือราวๆประมาณ 4,990 บาทเท่านั้นนะครับถือว่า ราคาเนี่ยเยี่ยมยอดกระเทียมเจียวมากๆนะครับผมตอนนี้พูดถึง frame rate ครับผมลื่นมากๆนะฮะแล้วก็เรื่องของการ touch screen เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เสียงลำโพงเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังเลยนะครับผมก็กลัวเพื่อนๆแบบว่าจะรำคาญเสียงผมเสียงลำโพงเกมนะไม่ใช่เสียงผมนะฮะเพราะเสียงผมนี่มัน เท่อยู่แล้วนะฮะ เสียงลำโพงค่อนข้างดังครับมิติเสียงถือว่าชัดเจนมากๆนะฮะท่านผู้ชม นี่เลยเห็นไหม เสียงนกเสียงการ้องอะไรอย่างนี้ได้ยินหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ frame rate ค่อนข้างนิ่งเลยนะฮะโอ้มีคนยิงเราครับผม เรายังไม่มีปืนเราต้องวิ่งหนีก่อนจังหวะนี้นะฮะ โอเคครับ การ touch screen ถือว่าตอบสนองได้ดีมากๆนะครับ นี่เลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นก็บอกว่าชิปเซ็ต Snapdragon 632 เนี่ยมันแรงกว่าตัวเก่าประมาณ 30% นะแล้วก็เรื่องของ GPU มันแรงกว่าตัวเก่าประมาณ 20% นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็บอกเลยว่าเล่นเกมปรับภาพกราฟิกระดับสูงเนี่ยเล่นได้แบบลื่นๆเลยขนาดผมแบบ วิ่งแบบตลอดเวลาเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับผมขับรถเลยดีกว่าโอ้ยอันนี้คนหรือเปล่านะจ๊ะ แต่ผมมองผ่านกล้องผมจะมองไม่ค่อยเห็นนะผมกดตรงไหนผมก็จะกดมั่วๆไปเงี้ยฮะ โอเคครับผมขับรถหนีก่อนแล้วกัน ตอนนี้ frame rate นิ่งมากนะท่านผู้ชม frame rate ดีเลยทีเดียวนะฮะผมเบาเสียงผมก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญเสียง ในเกมนะฮะตอนนี้ยิงกันรัวนะฮะ ก็ถือว่า แบบนิ่งๆเลยนะฮะนิ่งๆมากนะครับผมดู frame rate ดีมากครับท่านผู้ชม ดูดิ โอ้โห นี่มือถือราคา 4,990 บาทเลยนี่หรือว่าราคา 5,000 กว่าบาทเลยนี่ ทำไมมัน frame rate มันดีขนาดนี้นะฮะ แน่นอนครับผมว่าจอบากตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเล่นเกมต่างๆหรือว่าดู YouTube นะครับมันจะ crop หน้าจอนะในส่วนนี้ไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็รอยบากปิดไม่ได้นะถ้าอยากจะปิดก็ไปโหลดแอปเอานะฮะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ลื่นปื๊ดเลยฮะท่านผู้ชม คร่าวๆแบบถือว่า frame rate ดีมากๆนะฮะณตอนนี้นะจุดนี้ครับผมหลบลงมาจากดงกระสุนเรียบร้อยแล้ว ลงจากรถ frame rate ยังไม่ตกเลยนะฮะท่านผู้ชม วิ่งยังไงวะเดี๋ยวนะผมหาปุ่มวิ่งไม่เจอ ปั๊บโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคครับผมบสบายแอปแอปนะฮะ ตอนนี้ก็ลื่นๆนะท่านผู้ชม การ touch screen ครับ ปัดซ้ายปัดขวาไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ touch พร้อมกันนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับผม อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะ บางคนกลัวว่า touch screen มันจะเพี้ยนหรือเปล่าพี่ มันจะรวนหรือเปล่าพี่ บอกเลยว่าหลังจากที่ทดสอบเนี่ย เรื่องของอาการ touch screen เพี้ยนไม่มีนะครับ ไม่มีจริงๆนะ เพราะบางคนแบบว่ากลัวว่ารุ่นก่อนเนี่ยมันมีนะตัว Max Pro M1 นะฮะ แต่ว่ารุ่นหลังๆเนี่ยอย่าง Max Pro M2 หรือว่า Max M2 เนี่ยผมทดสอบไม่มีเลยนะ อาการแบบ touch เพี้ยนหรือว่า touch หน่วงนะครับ ไม่มีเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่า frame rate ดีเลยทีเดียวนะครับผม นี่เลยนะฮะ โอเคนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการทดสอบเล่นเกม Garena Free Fire นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมนี้ได้แบบลื่นๆเลย แล้วก็สามารถเปิดภาพกราฟิกระดับสูงพวกเค้าโครงพวกเงาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกับเกมถัดไปกันเลยดีกว่าจ้า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะ ต่อมาเกมที่ 2 ครับผมที่เราจะมานำการทดสอบบนเครื่อง zenfone Max M2 นะครับ คือเกม ROV นั่นเองนะครับ การตั้งค่าตอนนี้ของผมทุกอย่างนะครับ ปรับสูงสุดหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชม frame rate ตอนนี้วิ่งราวๆประมาณ 30 นะครับนี่ครับ 30 นะฮะแบบนิ่งๆ ยังไม่กระดุกกระดิกเลย แต่ว่าเน็ตผมอาจจะ ping นิดนึงนะครับยังไงก็ เพื่อนๆดู frame rate กันเอาเองนะ โอเค ผมขออนุญาตบวกก่อนแล้วกันนะครับ
Executed.
โอเคครับผม ยังไงเราจะเอากับพี่เหรอน้อง จบเจ้าไม่เล้าหรือ ได้หมดนะ ได้หมด
Enemy has been defeated.
skill มั่วก็มาครับผมวินาทีนี้
You have defeated an enemy.
โอเคครับผม ไม่รู้ของออกอะไรบ้างก็ มั่วไปฮะจังหวะนี้ป้อมนี้จะแตกแล้วเพื่อน
An enemy has been defeated.
เดินไม่ ได้ ตีป้อมดิเฮ้ยไม่ตีคน
Always one step ahead.
ป้อมนี้จะแตกแล้วนะท่านผู้ชม โอเคครับ สวยพี่สวย ใจเย็นออกมาก่อนใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งวิ่งเข้าไปเดี๋ยวป้อมยิง เราจบกันแบบเร็วๆเลยนะฮะท่านผู้ชม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอเคครับผม ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ 20 นาทีนะครับ
Executed.
ก็ แบตเตอรี่นะครับจาก 95% ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 92% นะครับ เรื่องของความร้อนโดยรวมผมว่ามันอาจจะยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมยิงให้ชมความร้อนอยู่ราวๆประมาณ 40 องศา 41 องศาก็ถือว่าปกตินะ ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับ
I've got my way.
โอเคครับผม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะฮะท่านผู้ชม อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาในไมค์นิดนึงนะฮะ พวกเสียงรถคนคุยอะไรเงี้ย เพราะว่าผมอัดช่วงกลางวันนะฮะ บ้านผมแถวบ้านผมเนี่ยกลางวันเนี่ยเสียงมอเตอร์ไซค์จะเยอะมากนะครับวิ่งเข้าออกนะครับ
Always one step ahead.
นี่คือเหตุผลที่ผมแบบไม่อยากอัดช่วงกลางวันนะฮะ กลางวันจะนั่งตัดคลิปมากกว่า แล้วไปอัดตอนกลางคืนนะฮะ ตอนนี้ frame rate นะครับวิ่งอยู่ราวๆประมาณ 30 ครับผม ถือว่า frame rate นี่นิ่งมากนะฮะท่านผู้ชม นะฮะ ถือว่า frame rate นิ่งมากนะฮะ โอเคครับผม โอเคฮะ อันนี้เป็น patch ใหม่ล่าสุดของ ROV เลยนะฮะท่านผู้ชม อันนี้แบบเปิด test ให้ชมกันเลยนะฮะ ลื่นไม่ลื่นก็ดู frame rate กันเอาเองนะ เพื่อนๆน่าจะเห็น frame rate อยู่บนหน้าจอนะครับ ใครที่แบบอยากจะได้แบบ 60 FPS เนี่ย ก็คงต้องขึ้นไปรุ่นท็อปอย่าง zenfone Max Pro M2 นะครับ นะครับ อันนี้ยังได้แค่ 30 FPS นะฮะท่านผู้ชม แต่พูดถึงราคา 5,000 กว่าบาท 5,400 นะฮะ 5,400 5,900 นะครับผม ถ้าจองผ่าน Shopee ช่วงนี้จนถึงวันที่ 31 เนี่ย เหลือ 4,990 เนี่ย การเล่นเกมถือว่าทำออกมาได้ลื่นไหลอะโดยรวมผมว่าโอเคอะคุ้มนะ กับราคานี้นะครับ อันนี้พูดแบบ ความตรงๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการทดสอบเล่นเกม ROV โดยรวม frame rate เนี่ยถือว่าทำออกมาได้นิ่งมากๆนะครับ แต่ว่าอาจจะเปิด frame rate แบบ 60 fps ไม่ได้ ใครที่แบบว่าอยากจะได้เปิดแบบ 60 fps ได้นะครับ ก็แนะนำตัวท็อปอย่าง zenfone Max Pro M2 นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการทดสอบเกม ROV เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมถัดไปกันเลยดีกว่าจ้า เกมต่อมานะครับที่เราจะมาทำการทดสอบบนเครื่อง zenfone Max M2 รุ่นนี้นะครับ ก็คือเกม PUBG Mobile นั่นเองครับ การตั้งค่าผมตอนนี้ปรับภาพระดับดี frame rate อยู่ระดับสูงนะครับ แต่จริงๆเราปรับภาพเป็นสมดุลก็ได้ แต่ว่าผมว่าเวลาที่เราปรับภาพเป็นสมดุลเนี่ย มันหนืดๆมือนะ frame rate ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะเล่นแบบลื่นๆ ก็แนะนำเป็น ภาพระดับ ต่ำสุดนะครับ แล้วก็ frame rate ระดับสูงเนี่ยรับรองเลยว่าจะเล่นได้แบบลื่นๆนะครับ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ ลองตั้งค่าให้ชมนะครับว่าการตั้งค่ากราฟิก 2 แบบนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปืนเก็บของก่อนเลยกันนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเล่นแบบลื่นๆเลยนะครับ แต่ผมเปิด gyroscope ก่อนนะ เพราะรุ่นนี้มี gyroscope โอเค เปิดไว้แล้วนี่หว่านะครับ โอเคนะฮะปึ๊บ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 ในกระเป๋านะฮะท่านผู้ชมในกระเป๋า จุบปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ จุบปึ๊บปึ๊บปั๊บ ตึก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 โอเคครับผม โดดลงมาแล้วนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กลางเมืองเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเวลาที่ผมปัดอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ จะปัดตลอดเลยนะ เวลาที่ผมปัดอย่างนี้เนี่ยแบบลื่นเลยนะ แต่ผมจะลองเปลี่ยนให้ชมนะครับ เป็นสมดุล frame rate อยู่ระดับกลางนะครับ ปั๊บเนี่ยมันจะแบบหนืดมือเนี่ยมันจะแบบเห็นไหมฮะ frame rate ตกเลยเวลาเราเดินเนี่ยมันจะรู้สึกว่า มันไม่ smooth นะฮะ ปรับลงมาแบบ ระดับนี้ก็พอแล้วเนี่ยจริงๆเล่นเอาแบบ ลื่นดีกว่านะครับผม เนี่ยครับเนี่ยมาดูนะเนี่ยมันอาจจะแบบไม่มีรายละเอียดพวกเงาพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันได้ลื่นนะครับเนี่ยรับรองว่าลื่นแน่นะครับส่วน gyroscope ก็โอเคครับผมทำงานได้ดีนะฮะเวลาเราหันแบบเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรเห็นไหม นะครับทำงานได้แบบดีมากๆนะครับแนะนำใครที่แบบว่าอยากจะได้ zenfone Max M2 แล้วก็เล่นเกม PUBG Mobile ปรับภาพระดับที่ผมบอกก็โอเคแล้วแหละนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เปิ๊บนะฮะเก็บของไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมเก็บของไปเรื่อยๆโอเค โอเคนะฮะ แต่จริงๆแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะหลังจากที่ผมทดสอบหลายๆเกมเนี่ยอย่าง Garena Free Fire นะครับ PUBG เล่นได้แบบนี้ลื่นแบบ PUBG อาจจะแบบเปิดภาพกราฟิกไม่ได้สุดเท่าไหร่แต่ว่าเล่นได้แบบ เปิดภาพระดับเนี้ยระดับต่ำสุดเปิด frame rate 30 frame rate ก็โอเคนะฮะเล่นได้ถือว่าเล่นได้เลยแหละนะครับก็ถ้าเทียบกับราคานะฮะ คือราคา 5,000 นะผมเชื่อเลยนะครับว่าตัวที่มันได้สเปคแรงกว่านี้เนี่ยมันไม่มีอย่างแน่นอนนะอ่ะอย่างพวกเสี่ยวมี่อย่างเงี้ยเสี่ยวมี่ก็เยอะสุดก็ Snapdragon ถ้าผมจำไม่ผิดก็พวก 636 นะครับผม 636 625 ประมาณนี้ การ touch screen บางคนกังวลผม confirm เลยนะฮะว่า ไม่เพี้ยนนะครับผมแล้วก็ไม่รวนนะฮะการทัชสกรีนตอบสนองได้ดีมากนะครับ เราจะเล่น 2 นิ้วแบบนี้ก็ได้ เนี่ยตอบสนองแบบนี้นะฮะแล้วก็ gyroscope เงี้ยนะฮะ ที่สำคัญคือแบตมันอึดด้วยอ่ะแบต 4,000 มิลลิแอมป์นะครับสายเกมต้องบอกเลยว่า ถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอนติดอย่างเดียวนะมันไม่มีพวกแอปที่แบบถ่ายวิดีโอ ได้นะครับผมเหมือนค่ายมือถือแบรนด์จีนนะฮะคือเราต้องไปโหลดแอปเพิ่มมาเพื่อที่จะทำการ อัดวิดีโอนะครับผม ตอนนี้ PUBG ก็ถือว่าลื่นๆเลยนะฮะท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวผมจะปรับภาพอย่างเนี้ยถ้าปรับไปสมดุลปุ๊บเนี่ย frame rate ตกเลยนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะหนืดนะครับแต่ถามว่าใครที่แบบ ไม่ซีเรียสอยากได้กราฟิกสูงกว่านี้ก็ได้ครับแต่ผมเป็นคนที่แบบเล่นเกมแล้วผมต้องการที่แบบลื่นๆอ่ะ ครับผมเนี่ยผมก็ปรับแบบเนี้ยเนี่ยมันลื่นนะครับเห็นไหม เนี่ย คือลื่นปื๊ดเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับกับการทดสอบเล่นเกม PUBG Mobile นะครับบนเครื่อง zenfone Max M2 โดยรวมถ้าให้ผมแนะนำการตั้งค่านะครับปรับภาพระดับนี้ก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบเกมถัดไปกันเลยดีกว่าจ้าสำหรับเกมสุดท้ายนะครับที่ผมนำมาทดสอบให้ได้รับชมบนเครื่อง zenfone Max M2 รุ่นนี้ก็คือเกม Identity V นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม การตั้งค่าผมตอนนี้ปรับภาพระดับ ต่ำสุดนะครับจริงๆปรับเป็น High ก็ได้แต่ว่า frame rate มันตกนะครับผมแนะนำปรับระดับนี้ก็โอเคแล้วนะฮะ นี่เลยนะครับผมตอนนี้ก็ลื่นๆเลยนะฮะท่านผู้ชม ลื่นปื๊ดเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ โอเคครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบนี้เหมือนกันนะส่วนใหญ่จะเล่น PUBG Mobile นะฮะแต่ก่อนเล่น Rule of Survival แต่รู้สึกว่าโปรมันเยอะ ก็เลยแบบว่าไม่เล่นนะฮะได้มีเสียงหัวใจมีเสียงหัวใจนะฮะเสียงลำโพงดังพอสมควรเลยนะฮะท่านผู้ชม เสียงลำโพงดังมากอันนี้คืออะไรนะเราจะจิ้มไป ไม่รู้คืออะไรแต่ว่าจะจิ้มนะฮะ เขาให้เราเอาอะไรวะ จิ้มไปเลยนะฮะจิ้มไปเลยนะฮะ ผมพยายามที่จะไม่เทสอะไรมากมาย นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผม อัดคลิปแล้วแบบผมมาตัดคลิปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมมัน20นาทีอ่ะ30นาทีบางคนแบบขี้เกียจดูนะฮะนี่ก็กอดูก็ได้นะผมไม่ว่านะครับเดี๋ยวไงผมจะเรียงชื่อเกมไว้ให้บนชื่อแบบว่าชื่อคลิป นะครับก็กอดูก็ได้นะใครที่แบบเล่นเกมไหนไม่ต้องดูแบบทั้งคลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับเอาที่แบบว่า อยากจะแบบเล่นเกมไหนแล้วก็สนใจรุ่นนี้อยู่ก็ลองกอดูนะฮะ ไปมาแล้วมาแล้วโอ้มันตีตูดผม พี่น้องครับ frame rate ดีครับผม ตอนนี้เราต้องวิ่งอย่างเดียวฮะ ตีตูดผมครับผม ตีตูดผมท่านผู้ชมโอเค อันนี้คือปรับภาพให้แบบกว้างกว่าเดิมใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง ผมก็ไม่ค่อยได้แบบ เล่นเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ก็ frame rate ดีฮะท่านผู้ชม frame rate ดีมาก มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับเราจะเดินล่อเดินล่อ วิ่งให้ทันเสหนู วิ่งให้ทันเส วิ่งให้ทันเส <laughs> วิ่งไม่ทันพี่หรอกนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นภาพแบบระดับ ไฮดูนะครับดูนะมันจะแตกต่างกันระดับไหน นี่เลยฮะ เห็นได้ชัดคือเงามัน จะมีนะฮะเห็นได้ชัดคือเรื่อง รายละเอียดกราฟิกครับดีขึ้นนะฮะแต่จริงๆก็เล่นได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันก็ไม่ได้หน่วงเท่าไหร่นะจริงๆก็เล่นได้ แบบปรับเป็นระดับไฮนะครับสูงสุดหรือเปล่าของเกมนี้เนี่ย ก็เล่นได้นะฮะไม่ได้หน่วงเท่าไหร่ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวมันจะเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับก็จบไปแล้วครับกับการทดสอบเล่นเกม Garena Free Fire ROV นะฮะ PUBG Mobile แล้วก็เกมสุดท้ายอย่าง Identity V นะครับบนเครื่อง zenfone Max M2 เป็นยังไงบ้างครับผมถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่ากับผลการทดสอบที่ผมทดสอบให้ชมในคลิปนี้นะครับ หลังจากที่เราเล่นเกมต่อเนื่องนะครับผมเรื่องความร้อนตอนนี้สูงสุดก็ราวๆประมาณ 40 องศานะครับก็ผมต้องแจ้งเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งเผื่อว่าใครอาจจะยังไม่ทราบก็คือผมไม่ได้ทดสอบในห้องแอร์ผมเล่นในอุณหภูมิห้องปกติแล้วก็ไม่ได้เปิดพัดลมด้วยอันนี้คืออุณหภูมิตัวเครื่องจริงๆนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ครับผมจากเราเล่นก่อนหน้านี้ตอนประมาณ 5 โมงนะครับผมแบตเตอรี่จาก 95% ตอนนี้อยู่ที่ 88% นะครับ แล้วก็เราเล่นไปประมาณ 45 นาทีนะครับแบตลดไปประมาณ 7% นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับการทดสอบเล่นเกม บน zenfone Max M2 นะครับ ยังไงครับผมก่อนที่เราจะจากกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมยังไงนะฮะผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะรับการอัปเดตคลิปของผมใหม่ๆก่อนใครนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนชมกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ zenfone Max M2 นะครับยังไงใครที่สนใจก็อย่าลืมไปจองบน Shopee กันนะครับเพราะว่ามันได้ส่วนลดสูงสุด500 บาทเลย นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ